ChromeSkull ฆาตกรหน้ากากกะโหลกโครเมียม ChromeSkull หรือชื่อจริงคือเจสซี่โครเมียน เป็นฆาตกรต่อเนื่องสุดโหดจากภาพยนตร์สยองขวัญ slasher laidtorest ปี 2009 และภาคต่อ ChromeSkull laidtorest 2 ปี 2011 สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของฆาตกรคนนี้ก็คือหน้ากากกะโหลกที่ทำจากโครเมียม มันสะท้อนแสงและสร้างภาพลักษณ์ที่น่ากลัวและเย็นชา มักจะสวมเสื้อโค้ทกางเกง และถุงมือสีดำทำให้เขากลมกลืนไปกับความมืดได้อย่างง่ายดาย ChromeSkull เป็นคนใบ้เขาจึงไม่พูดอะไรเลยตลอดทั้งเรื่องทำให้เขาดูน่าลึกลับและคาดเดาไม่ได้ แต่จะใช้เครื่องบันทึกเสียงขนาดเล็กเพื่อสื่อสารแทน โดยจะบันทึกเสียงของเหยื่อและเล่นมันเพื่อแสดงความคิดหรือความต้องการของเขา นอกจากนี้ ChromeSkull ก็ยังมีพละกำลังมหาศาลกว่าคนทั่วไป เขาสามารถเอาชนะเหยื่อได้อย่างง่ายดายและสังหารเหยื่ออย่างโหดเหี้ยมด้วยอาวุธประจำกายที่มีลักษณะเป็นมีดล่าสัตว์คู่หนึ่ง เขาชอบทรมานเหยื่อก่อนที่จะฆ่า และมักจะบันทึกวิดีโอช่วงเวลาสุดท้ายของเหยื่อไว้ด้วยกล้องขนาดเล็กที่ติดไว้ที่ไหล่ แรงจูงใจที่แท้จริงของ ChromeSkull ยังคงเป็นปริศนา สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือ เขาบันทึกภาพของตัวเองขณะฆ่าและทรมานผู้อื่นด้วยความสุขทางใจที่บริสุทธิ์ เขาดูเหมือนจะมีความสุขอย่างมาก ที่เหยื่อของเขาสามารถเห็นภาพสะท้อนความหวาดกลัวของตัวเอง ในใบหน้าหน้ากากของเขา ขณะที่พวกเขาถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ที่เขาจะเป็นพวกใคร่ศพหรือ necrophilia เนื่องจากเขาแสดงให้เห็นว่ามีความสนใจทางเพศต่อศพในบางครั้งอีกด้วย